คุณเคยพยายามไหมทำงานหนักลองลงทุนลองรักแต่สุดท้ายมันก็พัง แล้วคุณเริ่มสงสัยว่า หรือ เราจะไม่เกิดมาเพื่อสำเร็จจริงๆผมอยากให้คุณลองหยุดแล้วฟังเสียงจักรวาลดูสักครั้งนะฮะเพราะชีวิตของคุณอาจไม่เคยล้มเหลว มันแค่เดินผิดจังหวะและสิ่งที่คุณขาดมันไม่ใช่ความสามารถ ไม่ใช่ทุน ไม่ใช่โอกาสแต่คุณขาดเพียงอย่างเดียวคือเข็มทิศชีวิต นั้นและนั่นคือสิ่งที่ผมสอนในคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์ไม่ได้สอนให้คุณงมงายแต่มันคือเครื่องมือนำทางให้คุณรู้ว่าเวลาไหนคือช่วงที่ควรลุยจังหวะไหนควรเงียบควรนิ่งไหนที่พลังเปิดที่ไหนที่ดาวจะส่งโชคมาผมเริ่มดูดวงตั้งแต่อายุสิบสองนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับพยากรณ์มาดวงมาแล้วหลายหมื่นดวงชะตาตั้งแต่เด็กรวมดูเล่นๆให้เพื่อนให้ญาตินะฮะจนเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพนะฮะตั้งแต่เรียนวิศวะนะฮะปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมาเนี่ยนะก็ยังศึกษานะครับยังเรียนยังพัฒนาเรื่องโหราศาสตร์เรื่อยๆเพราะผมเรียนจากดวงจริงคนจริงสถานที่จริง นะฮะและไม่ได้เรียนจากตำราแห้งๆอย่างเดียวนะครับเรียนจากผู้มีประสบการณ์นะฮะลูกค้าผมเนี่ยมีตั้งแต่แม่ค้านะฮะพนักงานธรรมดายันเจ้าของกิจการระดับพันล้านหมื่นล้านก็เคยดูมาหมดผมจะเล่าเคสหนึ่งสำหรับคนไม่มีความรู้โหราศาสตร์และมันเสียอะไรไปบ้าง ผมยกตัวอย่างเคสเนี้ยไม่มีวันลืม มีคนหนึ่งอ่ะเคยดูดวงกับผมเป็นเจ้าของธุรกิจพันล้านซึ่งผมไม่ทราบตอนแรกแต่เขามาเล่าให้ฟัง ปีถัดๆมาเขาจองคิวดูดวงกับผมอีกรอบนึงเขาบอกว่าเคยดูกับผมแล้วเนี่ยตอนปีนั้นเนี่ยผมทายไว้สามสิบสองข้อมันเกิดขึ้นจริงสามสิบเอ็ดข้อผิดอยู่ข้อเดียวคือวันนั้นเนี่ยผมทายเขาสามสิบเอ็ดข้อผมทายเขาเสียหายหมดนะครับแล้วก็เตือนเขาไว้ด้วยเขาบอกว่าตรงทุกอย่าง ทำไมมันตรงขนาดนี้เขาบอกนั้นถ้าเขาเชื่อผมตั้งแต่วันนั้นเขาคงไม่วิบัติในวันนี้เขาไม่เชื่อชีวิตมันรุ่งเรืองมันเกินที่จะแบบมันไม่น่าเชื่อนะที่จะมาล้มละลายอีกไม่ไม่กี่ปีหมดเนื้อหมดตัวไม่กี่ปีฉะนั้นนี่ไม่ใช่แค่เรื่องแม่นแต่มันคือความรู้ลึกจากประสบการณ์จริง ที่ผมจะถ่ายทอดให้คุณแล้วผู้เรียนล่ะ นะที่เคยเรียนมาอันนี้รุ่นห้านะนะมีผู้เรียนกว่าสองร้อยท่านแล้วในคอร์สเนี่ย เนี่ยอย่างคนนึงเนี่ยเขาเป็นแม่บ้านเนี่ยผมจะอ่านให้ฟังเขาไลน์มาหาผมเนี่ย เขาบอกว่าเริ่มจากศูนย์ไม่มีเงินไม่มีอาชีพหลังเรียนจบนะดูดวงจากมือถือที่บ้านรายได้เดือนละเกือบแสนจากสิ่งที่คิดว่าไม่คิดว่าจะทำได้นะฮะ แล้วก็เริ่มเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นนะฮะ คนนี้นะเดี๋ยวให้ดูนะคนนี้เป็นพนักงานประจำเนี่ย ตอนแรกแค่เรียนเอาไว้ดูดวงตัวเองแต่พอทักเพื่อนมันแม่น นะฮะเพื่อนก็ไปบอกต่อไม่ได้มี TikTok ไม่มี Facebook ไม่มี YouTube ตอนนี้ดูดวงเสาร์อาทิตย์รายได้เสริมเดือนละหกหมื่นคนนี้เป็นนักลงทุนชีวิตการเงินผมติดลบมาตลอดแต่พอเรียนรู้จังหวะดาวผมเริ่มตัดสินใจถูกเวลามากขึ้นไม่ลงทุนพลาดอีกเลยคนนี้เป็นแม่บ้านนะเนี่ย ไม่เคยคิดว่าแม่บ้านอย่างฉันนะฮะมีรายได้นะทุกวันนี้ มีความมั่นใจและรู้สึกมีคุณค่าได้ช่วยคนอื่นนำทางคนอื่นแล้วมีรายได้เข้ามาด้วยดูดวงจากบ้านแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวรายได้มากกว่าทำงานทั้งวันในอดีตขนาดดูแค่หลักร้อยเขาบอกเงี้ย เจ้าของธุรกิจคนนี้เขาบอกว่าผมเอาสิ่งที่เรียนไปวางแผนการตลาดเปิดกิจการช่วงดวงดาวดีผลตอบรับพุ่งทันตาธุรกิจผมเคยล้มแต่ผมรู้ว่าช่วงนั้นคือข้อใหญ่ผมเปลี่ยนแผนทันและรอดมาได้คือในคอร์สเนี่ยมันจะมีสอนว่าช่วงจังหวะไหนมีโชคช่วงจังหวะไหนมีเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยมันจะบอกมันจะมีสอนนะฮะตั้งแต่ศูนย์จนทำนายดวงได้เลยนะสำหรับท่านใดอยากเรียนบางคนเป็นนักเทรดเนี่ย เขาบอกว่าเอาไปวางแผนในเรื่องของการเทรดประกอบกับกราฟอะไรอย่างเงี้ยเขามีกำไรมากขึ้นอย่างมีเหตุผล คนนี้ไม่รู้จักโหราศาสตร์มาก่อนแต่คอร์สนี้สอนเข้าใจง่ายเริ่มดูดวงตัวเองได้มั่นใจมากขึ้นจากคนไม่เชื่ออะไรเลยตอนนี้ดูดวงแม่นจนมีคนต่อคิวดูดวงก็มี ก็นี่คือคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์นะฮะรีบเข้าไปเรียนนะครับแล้วก็เอาไปวางแผนชีวิตตัวเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเรียนจากคนจริงนะฮะประสบการณ์จริงและหมอดูตัวจริงโหรตัวจริงและผมเนี่ยมีความรู้หลายศาสตร์ต้องบอกอย่างนั้นตอนนี้เรียนบริหารธุรกิจเรียนปริญญาเอกเนี่ยก็ยังใช้โหราศาสตร์นำทางทำธุรกิจ คือใช้ตอนนั้นในชีวิตติดลบเคยใช้โหราศาสตร์นำทางมาจนชีวิตมีหลายล้าน นะฮะจากติดลบเลยนะแบบก็ลงทุนทำธุรกิจเองหลายอย่าง นะครับเพราะนั้นก็ เรียนกับคนที่สำเร็จจริงนะครับก็ทักไปเลย